คลิปนี้เราพาไปเที่ยวกันที่ประเทศมาเลเซียครับ โดยเราจะพาไปเที่ยวที่เมือง PUTRAJAYA ไปดูมัสยิดสีชมพูกันครับ แล้วก็มีสวนสไตล์โมร็อกโกด้วยนะครับ สวยแปลกตาดี เมืองที่สองที่เราจะไปกันก็คือเมือง SEREMBAN ครับ ไปดูมัสยิดสีขาว และเมืองสุดท้ายของวันนี้นะครับ เราพาไปที่มะละกา หนึ่งในเมืองมรดกโลกของประเทศมาเลเซียนะครับ ที่นี่มีความสวยงามแบบสไตล์ยุโรป มีคลองไหลกลางเมือง และที่สำคัญครับ เราพาไปดูมัสยิดริมทะเลกันครับ วิวตรงนี้สวยมากเลย ตามพวกเราไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราวับมาอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะคะ เราจะมาเที่ยวมาเลเซียกัน สาม วัน สอง คืนนะคะ และ เรานั่งเครื่องบินมานะลงที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์นะคะ แล้วก็ จากกัวลาลัมเปอร์เนี่ยเราก็มาที่เมือง PUTRAJAYA นะคะ ซึ่งห่างจากกัวลาลัมเปอร์ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร หรือว่าใช้เวลาเดินทางประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะ และที่ที่เราอยู่นี้ด้านหลังของเราก็คือแลนด์มาร์คของที่นี่นะคะ ก็คือเป็นมัสยิดสีชมพูนะ ก็สวยงามอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันค่ะ ตามไปเลย ค่ะด้านหลังของเรานะคะก็คือสะพานเสรีวาวาซันนะคะ ซึ่งเป็นสะพานที่เขาอ่ะใช้ข้ามนะแม่น้ำเออเขาเรียกว่าทะเลสาบนะ เพราะว่าอันนี้คือเขาขุดนะขุดขึ้นมาสร้างเป็นเมืองใหม่อยู่อีกที่ PUTRAJAYA นะคะ เพราะว่าลดความแออัดของประชากรในกัวลาลัมเปอร์เนอะก็จะมีนี่สะพานที่มีกระโดงแหลมๆนะคะ เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเสาของเรือนะคะ แล้วก็สะพานนี้ตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเปิดไฟด้วยยาวประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมตรเองค่ะ ค่ะเราเข้ามาถึงนะคะ ตรงทางเข้าเนี่ยเขาก็จะมีจุดที่คัดกรองเนอะเขาก็จะมีชุดให้ <coughs> อย่างนี้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ก็คือผู้หญิงเนี่ยจะต้องมีคลุมที่หัวนะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนานะ ก็จะได้ชุดแบบนี้มา เขาก็จะมีคนดูว่าเราใส่ชุดไซส์อะไรแล้วเขาก็จะให้เรามานะ พอเข้ามาถึงก็ให้เปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็เอารองเท้าเนี่ยไว้ เขาก็จะมีล็อกที่ว่าเป็นตัวเลขไว้ล็อกไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวใส่แล้วเข้าไปชมกันค่ะ ค่ะ ชุดที่เขาให้มานะก็เหมือนจะเป็นชุดที่เวียนๆกันใช้นะก็คือแบบไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าชุดเนี่ยก็แล้วแต่นะบางคนก็ได้ชุดเรียบบางชุดเรานี่เหมือนไม่ได้รีดเลยนะคะนะก็เข้ามาถึงเขาก็จะให้ใส่หมวกด้วยนะถึงตอนแรกเราคิดว่าข้างนอกเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยไม่ต้องใส่ที่คลุมก็ได้นะแต่เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาบอกว่าให้เราคลุมนะยังไม่ทันได้เข้าไปในตัวของมัสยิดเลยนะคะถ่ายข้างนอกก็ให้คลุมหัวเอาไว้นะก็จะเป็นประมาณนี้สีแบบคล้ายๆแบบแฮร์รี่พอตเตอร์นะก็เหมือนแบบว่ากริฟฟินดอร์เนาะก็ ถ้ามาแบบว่าถ่ายกันแบบว่าชุดนี้กันหมดนะก็ดีน่ารักดีนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็คือชุดสุภาพแล้วเขาก็ไม่ให้นะเขาก็บอกเออไม่จำเป็นที่จะต้องใส่อย่างเงี้ยโดยเฉพาะผู้ชายนะคะ ค่ะที่นี่นะคะก็จะมีหอคอยนะคะสูง หนึ่งร้อยสิบหก เมตรนะคะ แล้วก็ตัวหลังคาโดมเนี่ยสูง สามสิบหก เมตรนะเขาบอกว่าสร้างด้วยหินแกรนิตสีชมพูค่ะ มันก็เลยชื่อว่าเป็นมัสยิดสีชมพูนะคะ ค่ะด้านในนะคะเขาก็จะมีการตกแต่งนะคะที่สวยงามเนอะแล้วก็เขาบอกว่าให้เงียบๆด้วย ดังนั้นเราจะไม่พูดเสียงดังนะ แล้วก็ห้ามทำท่าทางรื่นเริงหรือท่าไหว้หรือท่าอะไรเขาจะมีป้ายบอกนะคะ ส่วนที่เป็นที่นักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่คนที่มาทำพิธีทางศาสนาเนี่ยเขาก็จะมีที่ให้เราแค่ประมาณนี้นะสำหรับเหมือนแบบ observe นะคะ ส่วนในที่เขามาทำพิธีทางศาสนามาละหมาดมาอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่ด้านในนะคะ ก็คือเข้าไปด้านในใกล้ๆได้ค่ะ ค่ะนะก็นี่ก็คือเป็นรูปถ่ายนะที่จำลองว่าวันศุกร์ที่เขามา มาสวดขอพรกันนะคะ ที่มัสยิดนี้โหประชากรเยอะนะคะ ก็คือเขาบอกที่เนี่ยสามารถรองรับจำนวนคนที่เข้ามาทำพิธีได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้าไปชมมัสยิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงบริเวณที่มีที่จอดรถด้านนอกนะ ก็จะมีตรงข้างๆนะคะ ที่สามารถลงมาข้างล่างได้ ก็จะมีบันไดเลื่อนหรือว่าเดินลงมาก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถ มาถ่ายรูปนะคะเขาบอกว่าเป็นบริเวณริมทะเลสาบนะ แล้วก็สามารถถ่ายรูปย้อนกลับไปนะคะ ที่บริเวณของมัสยิดสีชมพูนะ ก็คือสามารถเก็บ building นะคะ ได้หมดแล้วก็สวยนะ เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็น Instagram spot นะทุกคนมาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาอยู่ที่ PUTRAJAYA Botanical Garden นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีอันนี้เลยนะคะ Moroccan นะคะ Pavilion ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่มีสถาปัตยกรรมนะคะของมาเลผสมกับโมร็อกโกค่ะนะที่อยู่ด้านหลังของเรานะเขาบอกว่าในนี้ถ่ายรูปสวยเราก็เลยแวะมาที่นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยจ้า ค่ะที่บริเวณนี้นะคะ ด้านนอกเนี่ยถ่ายรูปได้ฟรีนะ แต่ว่าเข้ามาข้างในนะเขาก็จะมีให้ซื้อตั๋วนะคะ เข้ามาชมด้านใน ซึ่งก็เป็นที่เนี้ยไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็ค่าเข้าสำหรับอดาวนี่ก็คือสามริงกิตนะ ถ้าเป็นเด็กก็หนึ่งริงกิตค่ะ เดี๋ยวเราเดินชมรอบๆกันค่ะ ค่ะสำหรับที่นี่นะคะเขาบอกว่ามันมีความสมมาตรนะคะของสถาปัตยกรรมเนอะแล้วก็มีซุ้มโค้งนะคะ ซึ่งก็มีการแบบแกะสลักแบบตามซุ้มต่างๆนะก็เป็นแบบลายแบบอาราบิกนะคะ แล้วก็มีพวกน้ำพุนะคะ แล้วก็บ่อน้ำนะแล้วก็หินโมเสกที่สวยนะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะถ้าสำหรับคนหามุมถ่ายรูปดีๆนะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยมาตรงนี้นะก็เก๋ๆค่ะสวย ค่ะด้านในนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบ เป็นโซฟา มีแบบโต๊ะอะไรเล็กๆนะซึ่งเป็นลวดลายแบบที่เป็นโมร็อกโกนะคะนะก็ แปะไว้เรียบร้อยห้ามนั่งห้ามจับอะไรประมาณนี้นะก็ดูเป็นอย่างนี้นะคะเป็นห้องๆไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมือง Seremban นะคะแล้วก็นี่คือมัสยิดสีเซนดาจันนะคะซึ่งเป็นมัสยิดสีขาวหรืออ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นทัชมาฮาลของที่นี่นะคะนะก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ที่นี่เนี่ยสำหรับคนที่จะเข้ามาผู้หญิงจะต้องเหมือนกันกับที่อื่นก็คือต้องมีผ้าคลุมผมนะตอนแรกเขาก็แบบว่าเรามาแบบไม่ได้คลุมไงเขาก็เป่าปิดปิดปิดยามให้เราไปตรงด้านหน้านะคะเขาก็จะมียามที่ตรงหน้าประตูอีกทีหนึ่งเขาก็จะมีชุดให้นะสำหรับผู้หญิงถ้าแต่งตัวเรียบร้อยอยู่แล้วก็จะให้แค่ผ้าโพกผมนะคะแต่ถ้าเป็นใส่กระโปรงกางเกงขาสั้นนะก็จะได้มาทั้งชุดคลุมนะคล้ายๆแบบ ที่ไปที่มัสยิดสีชมพูนะแต่ว่าที่นี่เขาเป็นชุดคลุมสีดำๆนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเปลี่ยนชุดเข้ามาแล้วนะคะก็ยังเข้าไม่ได้นะคะเพราะตอนนี้เขาทำพิธีกรรมเขาสวดอยู่ประมาณยี่สิบนาทีถึงจะเข้าได้นะคะดังนั้นเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปจากเอ่อเมืองนี้นะเพราะเราจะไปต่อที่มะละกานะคะเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่มะละกากันต่อนะเพราะวันนี้เราเที่ยวแบบสามเมืองทั้งวันนะคะก็ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะไม่ได้รอเข้าไปนะก็ชมบรรยากาศ ด้านนอกของมัสยิดอันนี้นะก็สวยแล้วนะสำหรับใครที่ผ่านมาขับรถ มาเองนะคะจะไปมะละกาก็จะต้องจาก เค แอล เนี่ยก็จะผ่านเมืองนี้อยู่แล้วนะ อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปนะคะ ที่มัสยิดอันนี้นะสวยค่ะ ค่ะเรามาอยู่ที่มะละกาเรียบร้อยแล้วนะคะ และที่นี่ก็คือดัตช์สแควร์นะคะ ก็เป็นที่ที่แบบว่าเป็นเหมือนใจกลางแลนด์มาร์คของที่นี่นะ ก็จะมีสถาปัตยกรรมของโปรตุเกสร่วมกับฮอลแลนด์นะคะ แล้วก็อังกฤษนะ ก็ตรงนี้จะเป็นที่ที่คึกคักมาก จะมีนักท่องเที่ยวมานะ แล้วก็มีแบบรถสามล้อถีบที่ประดับไปด้วยแบบลวดลายต่างๆนะ ทุกคนแล้วแต่จะเลือกนะ ก็มีของขายเยอะมาก เดี๋ยวไปเดินทั่วๆกันค่ะ ค่ะมะละกาก็เป็นเมืองเก่านะที่มีความสำคัญมากในอดีตนะ ปัจจุบันนี้เขาก็ยังคงอนุรักษ์บ้านเรือนเอาไว้นะ จนได้เป็น World Heritage เหมือนกันนะคะ จากยูเนสโกในปี สองห้าห้าแปด นะ ดังนั้นก็จะมีแบบ สิ่งก่อสร้างที่แบบว่าเป็นแบบโบราณเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นอีกตัวตรงหนึ่งที่คนประเทศเขาเองก็มาเที่ยวเหมือนกันนะ และนักท่องเที่ยวก็เยอะนะ ก็เดี๋ยวเดินวนดูรอบๆกันค่ะ ไอ้สามล้อเนี่ยนะคะ เขาก็มีการนอกจากเขามีการตกแต่งแล้วนะ ก็มีเพลงด้วยและตอนกลางคืนก็จะมีไฟด้วยจ้า วิ่งไปก็จะมีไฟแบบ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 นะ ก็แบบว่ามีความตั้งใจทำมากนะ มีแบบลายแบบเยอะมากนะทุกคน ก็คิดว่าเด็กๆคงชอบนะ แต่ว่าก็ที่เห็นก็ผู้ปกครองก็นั่งกับเด็กๆอะค่ะนะ ก็ไปเรื่อยๆชมเมืองอะไรอย่างนี้นะ ก็เหมือนจะสักประมาณ สี่สิบ ริงกิตนะ ค่ะและนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะสำหรับคนที่มาที่ตรงดัตสแควร์นะคะก็คือจะเดินขึ้นบันไดมานะคะเพื่อที่จะถ่ายรูปกลับไปนะกลับไปเป็นโบสถ์ของมะละกานะคะก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะได้วิวสวยๆนะคะคนจะมายืนรอถ่ายรูปกันเมื่อกี้เรามานะคนต่อคิวกันเยอะแยะเลยแล้วตอนนี้อยู่ๆก็หายไปหมดเลยอันนี้เป็นที่ของเราเลยนะทุกคน ค่ะที่นี่คือโบสถ์เซนต์พอลนะคะซึ่ง ตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นป้อมปราการแล้วเป็นซากปรักหักพังนะแต่ว่าเป็นจุดที่เขาใช้ชมวิวนะคะด้วยเนาะบางคนก็คือมาขึ้นมาที่นี่เพื่อแบบมาชมวิวพาโนรามาของมะละกาค่ะ ค่ะตรงริม ตรงระหว่างทางเดินไป Jungle Street นะก็จะมีตรงบริเวณที่เป็นริมน้ำนะคะก็คือเป็นแม่น้ำมะละกานะตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นบ้านเรือนนะเป็นร้านค้าซะส่วนใหญ่นะมีแบบโฮสเทลมีอะไรด้วยนะก็จะอยู่สองข้างอย่างนี้นะคนก็เย็นๆคนมานั่งเต็มเลยอ่ะมานั่งแบบ เหมือนรับลมเย็นนะแล้วก็นั่งแบบดื่มหรือว่ากินอะไรแบบชิลๆอยู่ริมน้ำนะแล้วก็ตรงบริเวณที่โบสถ์เนี่ยมันก็จะมีแบบว่าดนตรีเปิดหมวกนะมีเล่นไวโอลินมีอะไรเงี้ยก็จะมีความคึกคืนนะคะตรงนี้แล้วก็จะมี street art นะคือจะมี paint แบบภาพของแบบตามบ้านเรือนต่างๆเนี่ยบางคนก็มาถ่ายรูปตามมุมพวกนี้นะคะ ค่ะเราก็มาถึงร้านไอติมเจลาโต้นะที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อของที่นี่นะปิดประมาณห้าโมงเย็นเราก็เลยมาก่อนนะคะ
ชื่อร้านฟุตโคนนะ
อ่าใช่แล้วเขาก็จะแบบเราเช่นเราสั่งไอติมอะไรไปอย่างนี้พวกเบอร์รี่อะไรเขาจะเอาตักที่มันเป็นเบอร์รี่สดมาชั่งน้ำหนักนะแล้วก็เอาแบบไปปั่นกับไอศครีมให้นะคะ
Mixed berry ได้มาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้
อืม
นี่ mixed berry เนาะ
ร้านแบบเล็กมากนะที่นั่งก็น้อยมากอีกเช่นกันนะข้างนอกก็ร้อนมากอ่ะเราขอชิมหน่อยละกัน
ลองชิมดูลองชิมดู mixed berry
นี่นะคะ อืม อืม สดชื่นนะ มันด้วยความที่มันเป็นผลไม้สดที่เขาเพิ่งเอามาปั่นให้เรานะโอ้อร่อยอร่อยต้องบอกว่าเออต้องลองเลยในร้านนี้อืม เยี่ยม ถัดจาก Dutch Square นะคะก็จะเป็น Jungle Street นะคะหรือว่า Jungle Walk นะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปหาอะไรทานใน ซอยนี้กันนะคะตามไปเลยค่ะ ค่ะ Jungle Street นะตอนกลางคืนเนี่ยเริ่มเย็นนะพอเริ่มเย็นคนก็ยิ่งเยอะนะทุกคนนี่ร้านค้าก็มาตั้งเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าตอนแรกเรามาช่วงก่อนหน้านี้ตกข้างล่างนี่ยังไม่ตั้งเลยนี่มากันแบบว่าตึมเลยนะจ๊ะ
แต่มีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันนะ
อ่าใช่ นะก็ถ้าใครมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เพลิดเพลินเจริญใจกับซอยนี้ค่ะ ค่ะที่นี่นะคะก็คือบาบายายา Museum นะคะก็คือเป็น พิพิธภัณฑ์ที่เป็นบ้านนะคะของคนที่เขาเรียกว่าบาบายายาเนี่ยก็คือคนจีนนะคะที่มีเชื้อสายมาลายูนะคะนะที่นี่ก็จะเป็น คนที่คนจีนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะแล้วเขาก็ทำอาชีพค้าขายนะคะก็คือขายเครื่องประดับขายแบบพวกทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปัจจุบันที่ตรงนี้เนี่ยเขาเป็นมิวเซียมนะคะก็ค่าเข้ามีอยู่ประมาณที่สิบห้าริงกิตนะคะก็เดินเข้าไปเที่ยวชมข้างในได้ค่ะ ค่ะซึ่งคนสมัยนั้นนะเขาก็จะนิยมใส่รองเท้าแบบนี้นะก็คือเอาลูกปัดเนี่ยมาประดับรองเท้าให้เป็นลวดลายต่างๆนะคะซึ่งคนที่มาที่เนี่ยบางคนนะเขาก็แต่งชุดพื้นเมืองแล้วก็ใส่รองเท้าแบบนี้เดินนะคะก็บรรยากาศเนี่ยเหมือนภูเก็ตบ้านเราเลยนะชิโนโปรตุกีสค่ะ ค่ะเรามาแวะเติมพลังกันนะคะที่ร้านแบบเอ่อเขาเรียกดั้งเดิมของที่นี่นะเราอยู่ที่ Jungle Street นะคะร้านนี้คือ เทียงหวาหรือเปล่านะไหหนานนะคะ chicken rice อันนี้ก็จะเป็นแบบ typical ของที่เนี่ยคือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรข้าวเขาจะมีเอกลักษณ์นะเขาจะเอาข้าวมันไก่ไปปั้นเป็นลูกๆจ้านะเป็นอย่างนี้นะก็จริงๆถ้ามาตอนเช้าก็มันจะมีเมนูอาหารเช้านะคะอ่า ก็จะมีแบบให้เราเลือกหลากหลายนะแล้วก็มีน้ำด้วยตรงนี้ก็มีห้องแอร์ให้เรานั่งนะก็ดีแล้วข้างนอกเนี่ยก็ยังเป็นบรรยากาศนะ paint ผนังเป็นแบบว่าสไตล์จีนๆนะทุกคน ก็มาเราเดี๋ยวเรามาลองดูหน้าตากันอีกทีค่ะ ค่ะภายในร้านนะเมนูแนะนำก็จะอยู่ที่ผนังนี้นะคะของร้านนี้นะก็จะมีกายาโทสนะคะมีแบบพวก อ่าเขาเรียกว่าลอดช่องนะมีข้าวมันไก่นะแล้วก็ rice ball ก็คือ ข้าวข้าวมันไก่ที่เอามาปั้นเป็นกลมๆนะคะแล้วก็ตอนเช้าก็จะมีกาแฟอย่างนี้ซึ่งตอนบ่ายๆเรามาก็มีกาแฟนะทุกคนแต่ว่าไอตัวอันนี้ขนมปังเนี่ยไม่มีนะ ก็สามารถสั่งได้ร้อนเย็นเดี๋ยวสั่งไปแล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตากันกันรสชาติว่าเป็นยังไงจ๊ะ ค่ะแต่แดของที่เราสั่งไปก็มาแล้วนะคะก็จะมีอันนี้ rice ball นะอันนี้ก็เป็นไก่ต้มอันนี้เป็นไก่แบบเขาบอกว่าเอาไปโรสนะก็คือไปย่างก็จะแบบอย่างนี้ลองมาชิมดูนะมีหมูกรอบแล้วก็หมูแดงนะคะแล้วก็อันนี้เป็นฟองเต้าหู้ค่ะเดี๋ยวเรา ชิมทีละอย่างนะ เราขอชิมเอาไก่ก่อนดีกว่านะ เอาเป็นไก่ต้มก่อนนะคะนะก็ เขาก็ราดน้ำมาค่อนข้างเยอะนะ เกลือ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะขอชิมแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มแล้วกันนะ อืม อืม ก็ แบบว่า ไก่นิ่มนะแล้วก็น้ำน่าจะเค็มๆนิดๆนะคะ ก็ คือแปลกดีมันไม่เหมือนกับที่สิงคโปร์นะ ความสิงคโปร์มันจะแบบหนาๆเยิ้มๆหน่อยนะหนังไก่แต่ว่าอันเนี้ย ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่โอเครสชาติอร่อยเลยนะลองชิมข้าวหน่อยนะ
ลองกินข้าวดูสิข้าวเขาแปลกดีนะ
อืม
มาเป็นก้อนๆเลยอ่ะ
อ่ะ อืม
เหมือนข้าวมันบ้านเราไหม
อืมอืม คล้ายๆแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นแบบเม็ดเรียงตัวนะมันจะค่อนข้างนิ่มๆนะ อร่อยดีเหมือนกึ่งๆข้าวเหนียวอืม
เดี๋ยวลองหมูกรอบลองหมูกรอบลองหมูกรอบดูหน่อย
ขอขายนิดนึงใช่
มีกระดูกด้วยไก่
มีกระดูกนะทุกคนคือที่นี่กินหลายที่แล้วก็จะมีกระดูกอยู่ในนั้นด้วยนะ
ลองหมูกรอบดูหน่อย
นี่
หมูกรอบหมูแดง
กรอบนะ มาจ้ะ อืม ก็อร่อยนะ คือ ไม่ได้แบบหนังกรอบแบบกัดแล้วแบบกรอบกรอบกรอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันมีความเค็มๆหวานๆในตัวของมันเองนะอร่อยดีนะคะอืม
ลองกินหมูแดงดู นี่ก็มาแบบว่ามาครบเลยหมูกรอบหมูแดงไก่
เออหมูแดงแบบฉ่ำมากอ่ะคือฉ่ำนี่คือ มันฉ่ำด้วยนะทุกคน <laughs> นะลอง อืม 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 อร่อยเลย หมูแดงนี่บอกว่า แบบว่า มีความแบบว่าเป็นน้องๆฮ่องกงเลยคือคือฮ่องกงจะอาจจะแบบ
เหมือนฮ่องกงไหม
อร่อยกว่านี้นิดนึงค่ะอันนี้ก็ใช้ได้เลยแล้วก็หวานนะอืม
ลองไก่ไก่โรสดูบ้าง
อ่าอันนี้ไก่แบบโรสนะคะ หนังเนี่ยน่าจะอร่อยกว่าอันนี้แหละ อืมอืม
อันไหนอร่อยกว่า
สำหรับเราเราชอบอันนี้ อันนี้อร่อยอืม
เหมือนเป็ดย่างใช่ไหม
อืมคือมันหนังมันจะมีความไอ้นี่นิดนึงอ่ะแบบหมายถึงว่าเหนียวเหนียวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยชอบอืม
ฟองเต้าหู้ครับฟองเต้าหู้ทอด
เต้าหู้ อ่ะเต้าหู้ขอใช้มือแล้วกันนะทุกคน
หยิบเลยหยิบเลย
อืม ติ้ง นะตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบน้ำจิ้มแบบหวานๆนะเป็นแบบน้ำจิ้มเหมือนแบบคล้ายๆเป็นซอสมะเขือเทศ แต่ไม่ใช่อ่ะ มันออกเผ็ดๆนิดๆนะซอสนะคะแล้วก็ ไม่เหมือนฟองเต้าหู้ที่เรากินที่เมืองไทยนะ มันจะแบบ คือบางทีมันจะแบบฟองเต้าหู้มันจะมีใส่อะไรข้างในใช่ไหมอันนี้มันไม่มีนะมันเป็นฟองเต้าหู้แบบเนี้ย ก็ฟองเต้าหู้จริงๆอ่ะ สำหรับคนที่ชอบทานเต้าหู้นะคะอย่าลืมอันนี้ก็เออ
โดยรวมเป็นไงร้านนี้ work ไหม
ก็อร่อยทุกอย่าง work work
เอออร่อยทุกอย่างอย่าลืมมากันนะ
เนอะ ใช่นะก็เป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อด้วยนะแล้วก็เป็นอาหารท้องถิ่นที่ขึ้นและที่เราทานได้อยู่แล้วล่ะ มาเลยจ้าไปจัดการแล้วเดี๋ยวไปเดินเที่ยวกันต่อค่ะ ค่ะเรามาอยู่ที่มัสยิดของเมืองมะละกานะก็จะเป็นมัสยิดที่อยู่ริมทะเลนะคะ ก็ที่นี่เนี่ยเขาก็ต้องมีแบบผ้าคลุมผมเหมือนกันนะเมื่อกลางวันเนี้ยเราไปใช่ไหมเขาก็ให้แค่ผ้าคลุมผมที่นี่ไม่ได้นะจ๊ะเสื้อก็ต้องแขนยาวค่ะก็เลยต้อง เอาชุดของเขามาอีกห้าริงกิตนะทุกคน
วิแต่สวยนะ
เออสวยไหม
สวยดี
เออ
สวยกว่าชุดที่เราใส่มา
มีความแบบผสมผสาน
บอกว่าเป็นฟ้าจรดทรายเลยเนี่ย
อารยธรรมเออ นะก็ อ่ะ นะ เราก็ลองมาดูกันแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ เราจะเข้าไปได้ถึงไหนเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาสวดอะไรกันอีกหรือเปล่านะคะไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่เขามาที่ตรงนี้นะ ตอนเย็นๆก็คือเพื่อชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ที่มัสยิดนี้นี่ก็อยู่ริมทะเลด้วยนะ ก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่อยากจะต้อง เอ่อเขาเพราะโบสถ์เนี้ยเขาชุดไม่ว่า
มัสยิด มัสยิดไม่ใช่โบสถ์
เออเออใช่ มัสยิดนี้นะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าที่คลุมผมหรือชุดอะไรเงี้ย คือเขา strict ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะต้องเช่าชุดเขามานะ แต่ว่าบางส่วนจะเห็นว่านักท่องเที่ยวนะ จะออกไปตรงข้างๆนะคะ ตรงซอยข้างๆ ตรงที่มัสยิดเนี้ย มันก็จะมีมาโผล่ถ่ายรูปกับ มัสยิด แล้วก็เห็นวิวทะเลได้เช่นกัน บางคนก็นั่งรอดูพระอาทิตย์ตกดินนะ อยู่ตรงนู้นนะ ก็ฟรีนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยเดินไปตรงนู้นอีกทีหนึ่งนะ เราไหนๆเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะ เราก็ถ่ายรูปข้างในนี้ก่อนค่ะ ค่ะ หลังจากเราเดินเล่นข้างในเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะออกไปจากตรงนี้นะ อาจจะไปถ่ายรูปตรงริมทะเลที่เราชี้ให้ดูเมื่อกี้นิดนึงนะ แล้วก็ไปจากมะละกานะกับไปที่กัวลาลัมเปอร์นะคะ ถ้า กลับไปไม่ดึกมากอาจจะไปเดินเที่ยวต่อนะ แต่ถ้าดึกมากก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ เพราะว่าช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงที่เขาหยุดยาวกันนะของที่นี่นะ เป็นวันเกิดอากงนะคะ ทำให้รถติดมากกว่าปกติอีกนะทุกคนก็คือคนประเทศเขาก็มาเที่ยวเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยทั้งไปและกลับรถติดมากค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ
อืมค่ะ ค่ะเราก็เดินมาด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะ ก็ถ่ายกลับไปเห็นโบสถ์นะเอ้ยเห็นมัสยิดนะทุกคนนะทุกคน <laughs> เฮ้ยเป็นไรเนี่ยจูนเครื่องก่อนจืดโอเคนะก็ประมาณนี้นะ ก็พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะ ก็แสงก็สวยดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ายังไงลองใช้มือถือถ่ายก็จะได้อีกแบบ วิวหนึ่งนะ แล้วก็มันจะหลอกตานิดนึงอะแสงแสงจะสวยกว่า
คลิปนี้เราลากันไปด้วยบรรยากาศสวยๆพระอาทิตย์ตกดินริมทะเลกันนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ